ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านคำนะคะที่ผสมด้วยสระอุและสระอูแบบมีตัวสะกดกันค่ะ เวลานักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยออกเสียงตามครูไปด้วย ให้นักเรียนใช้ตานะคะมองคำนะคะมอง ส่วนประกอบของคำนะคะสระที่ใช้วิธีการเขียนสังเกตทั้งหมดนะคะแล้วก็ออกเสียงตามที่ครูพูดนะคะ นักเรียนจะได้ออกเสียงได้อย่างถูกต้องเพราะจากการที่เรียนออนไลน์นะคะคุณครูสังเกตแล้วว่าบางคนเนี่ยยังมีปัญหาด้านการออกเสียงพยัญชนะต้นนะคะบางทีคุณครูให้กอไก่มากอไก่นะคะต้องออกเสียงว่ากอนักเรียนบางคนยังออกเสียงมอเสียงสอซึ่งไม่ได้ใกล้เคียง เลยนะคะ ดังนั้นแล้วถ้านักเรียนยังออกเสียงพยัญชนะไม่ได้ หรือไม่รู้จักสระนะคะในการอ่านประสมคำนักเรียนจะ ไม่สามารถผสมคำเหล่านั้นได้เลย นะคะใครที่ยังไม่รู้เสียงพยัญชนะใครที่ยังจำสระไม่ได้คุณครูอยากให้กลับไปท่องจำเพราะตอนนี้คุณครูสอนเนื้อหาไปเรื่อยๆเนี่ยคุณครูบอกแล้วว่ามันจะมีความยากขึ้นเรื่อยๆนะคะเสียงพยัญชนะกับสระถือว่าเป็นพื้นฐานที่นักเรียนจะนำความรู้เหล่านั้นมาใช้ในการอ่านสะกดคำนะคะนักเรียนต้องจำให้ได้ เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะไปสอน การอ่านประสมคำสระอุสระอู นะคะให้นักเรียน ดูนะคะดูคำไปด้วยแล้วก็ออกเสียงตามคุณครูไปทีละคำ เริ่มจากสระแรกนะคะสระอุ สระอุเป็นสระเสียงสั้นอันนี้เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ เวลาเขียนสระอุจะอยู่ด้านล่างพยัญชนะต้นนะคะเมื่อมีตัวสะกดเราจะไปเขียนตัวสะกดไว้ด้านหลังพยัญชนะต้น อันนี้รูปก็จะเหมือนเดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนรูปใดๆทั้งนั้น ยกตัวอย่างคำนี้ค่ะ คำว่าถุง คำว่าถุงนะคะพยัญชนะต้นคือถอถุงประสมด้วยสระอุและมีงองูเป็นตัวสะกด สะกดว่า ถออุงอถุง ออกเสียงตามคุณครูค่ะ ถออุงอถุง ถอนะคะเสียงถอกับเสียงทอถอถุงกับทอทหาร นะคะเสียงไม่เหมือนกันนะลูกพยายามออกเสียงให้ถูกต้อง ต่อมาคำว่าลุงนะคะคำว่าลุงลอลิงเป็นพยัญชนะต้นประสมสระอุและมีงองูเป็นตัวสะกด สะกดว่าลออุงอลุง ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะลออุงอลุง อ่านว่าลุง ต่อมาค่ะคำว่าทุบ นะคะคำว่าทุบทอทหารเป็นพยัญชนะต้นประสมสระอุและบอใบไม้เป็นตัวสะกด สะกดว่า ทออุบอทุบ อีกครั้งนะคะ ทออุบอทุบ ต่อมาค่ะคำนี้ค่ะคำว่าขุน นะคะสะกดว่า ขออุนอขุน ขออุนอขุน ขอไข่ออกเสียงขอนะคะขอ ค่ะคำนี้ค่ะคำว่าจุก สะกดตามครูนะคะ จออุกอจุก อีกครั้งค่ะ จออุกอจุก ต่อมานะคะคำว่าคุม คำว่าคุมสะกดว่า คออุมอคุม คออุมอคุม เสียงคออันนี้คอควายออกเสียงว่าคอนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูคำที่มีวรรณยุกต์บ้าง คุณครูอ่านให้ฟังนะคะแล้วนักเรียนก็อ่านออกเสียงตามคุณครูด้วย เริ่มจากคำแรกค่ะ กออุมอกุมกุมไม่โทกุ้ม ออกเสียงว่ากุ้ม ต่อมานะคะ นออุมอนุมนุ่มไม่เอกนุ่ม ออกเสียงว่านุ่ม คำนี้นะคะ จออุมอจุมจุมไม่เอกจุ่ม ออกเสียงว่าจุ่ม ต่อมาค่ะหออุมอหุม หุมไม่โทหุ้ม ออกเสียงว่าหุ้ม เอาละค่ะมาออกเสียงคำตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มจากคำแรก กุ้ม นุ่ม จุ่ม หุ้ม อีกครั้งนะคะ กุ้ม นุ่ม จุ่ม หุ้ม ต่อมาค่ะเปลี่ยนตัวสะกด คำนี้นะคะกออุงอกุงกุงไม่โทกุ้ง ออกเสียงว่ากุ้ง ต่อมาค่ะ นออุงอนุง นุงไม่เอกนุ่ง ออกเสียงว่านุ่ง ต่อมานะคะ ยออุงอยุง ยุงไม่เอกยุ่ง ออกเสียงว่ายุ่ง ฟออุงอฟุง ฟุงไม่โทฟุ้ง ออกเสียงว่าฟุ้งนะคะมาอ่านเป็นคำกันค่ะ เริ่มจากคำแรก กุ้ง นุ่ง ยุ่ง ฟุ้ง อีกครั้งค่ะ กุ้ง นุ่ง ยุ่ง ฟุ้ง ขออีกหนึ่งหน้านะคะ นอหนูเป็นตัวสะกด สะกดคำนี้ว่า ออุนออุน อุ่นไม่เอกอุ่น อ่านว่าอุ่นนะคะ ต่อมา ลออุนอลุน ลุนไม่โทลุ้น ออกเสียงว่าลุ้น เอามาค่ะ วออุนอวุน วุนไม่โทวุ้น ออกเสียงว่าวุ้น ต่อมา คออุนอคุณ คุณไม่โทคุ้น ออกเสียงว่าคุ้นนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างคำที่ผสมสระอุมีตัวสะกดและมีรูปวรรณยุกต์ ซึ่งคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่ตัวอย่าง คำในภาษาไทยมีอีกมากมายนะคะ ถ้านักเรียนรู้จักวิธีการสะกดคำนะคะ ออกเสียงเป็น นักเรียนเจอคำไหนคำอื่นนอกเหนือจากนี้ นักเรียนก็จะสามารถอ่านได้ ต่อไปนะคะขึ้นสระอู สระอูเป็นสระเสียงยาวนะคะ เขียนเหมือนขอไข่คล้ายๆขอไข่ เขียนไว้ด้านล่างของพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะ เวลามีตัวสะกดตัวสะกดก็จะไปเขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะต้น เอาละค่ะ เรามาลองสะกดคำกันดูนะคะ เริ่มจากคำนี้คำว่าฝูง คำว่าฝูงมีฝอฝาเป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยงอสระอู และมีงองูเป็นตัวสะกด ฝอฝาออกเสียงว่าฝอ สระอูออกเสียงอู ส่วนงองูออกเสียงว่างอ สะกดคำนี้ได้ดังนี้นะคะ ฝออูงอฝูง ฝออูงอฝูง อ่านว่าฝูง ต่อมาคำว่าจูง จอ นะคะ พยัญชนะต้นคือจอ สระอู และมีงองูเป็นตัวสะกดออกเสียงว่างอ สะกดคำนี้ว่า จออูงอจูง อีกครั้งนะคะ จออูงอจูง อ่านว่าจูง ต่อมาคำว่าผูก ผอผึ้งเป็นพยัญชนะต้น ประสมสระอู และกอไก่เป็นตัวสะกด ผอผึ้งออกเสียงผอ ดังนั้นสะกดคำนี้ว่า ผออูกอผูก อีกครั้งนะคะ ผออูกอผูก อ่านว่าผูก ต่อมาคำนี้คำว่าลูกนะคะ ลูกลอลิง ประสมสระอู และกอไก่ ซึ่งเป็นตัวสะกด สะกดคำนี้ว่า ลออูกอลูก ลออูกอลูก อ่านว่าลูก ต่อมานะคะคำว่าดูด คำว่าดูดมีดอเด็กเป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอู และมีดอเด็กเป็นตัวสะกด สะกดว่า ดออูดอดูด อีกครั้งค่ะ ดออูดอดูด อ่านว่าดูดนะคะ ต่อมาคำว่าลูบนะคะลอลิงเป็นพยัญชนะต้น ประสมสระอู และมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด สะกดคำนี้ว่า ลออูบอลูบ อีกครั้งนะคะ ลออูบอลูบ ต่อมาค่ะคำว่าสูบ สอเสือ ประสมสระอู บอใบไม้เป็นตัวสะกด สะกดว่า สออูบอสูบ สออูบอสูบ เอาละค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าวิธีการอ่านคำที่ประสมสระอุและสระอู เราจะออกเสียงแตกต่างกันนะคะ สระอุเสียงจะสั้นและกระชับนะคะ เวลาออกเสียง ส่วนสระอูเสียงจะยาวกว่า นะคะ นักเรียนลองไปฝึกอ่านเพิ่มเติม ทีนี้ต่อมาคุณครูมีคำถามนะคะคำถามให้นักเรียนตอบ โดยให้นักเรียนเลือกคำให้ตรงกับภาพนะคะ ถัดจากนี้ให้นักเรียนไปหยิบสมุดภาษาไทยมานะคะ ไปหยิบสมุดภาษาไทยมาเตรียมไว้ นักเรียนกดสต็อปไว้ก่อนค่ะแล้วไปหยิบสมุดภาษาไทยมา เขียนวันที่เขียนตัวเลขนะคะทั้งหมดจำนวน10ข้อไล่ลงมาเลยค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เขียนข้อทั้งหมด10ข้อ คุณครูไปที่คำถามข้อแรกนะคะ ข้อที่1คุณครูบอกแล้วให้นักเรียนเลือกคำที่ตรงกับภาพนะคะโดยนักเรียนต้องสะกดคำที่คุณครูกำหนดให้มาซึ่งมีแค่2คำเท่านั้นนะคะนักเรียนลองสะกดคำที่คุณครูให้มา2คำนี้คำไหนที่ออกเสียงได้ตรงกับภาพเช่นในข้อนี้ รูปก็คือรูปยุงใช่ไหมคะรูปยุง มี2คำมาให้นักเรียนในกรอบสีเหลืองกับสีฟ้า คำไหนออกเสียงว่ายุงให้นักเรียนเขียนลงในสมุดคุณครูอยากให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองนะคะนักเรียนอย่าเพิ่งถามผู้ปกครองหรือให้ผู้ปกครองช่วยนะคะคุณครูอยากรู้ว่านักเรียนทำเองเนี่ยนักเรียนจะสามารถทำได้กี่ข้อ นะคะลองทำด้วยตนเอง ข้อไหนหากคุณครูไปเร็วนักเรียนไม่ทันนักเรียนยังสะกดคำไม่เสร็จเนี่ยนักเรียนก็กดหยุดเพื่อดูได้นะคะ คุณครูไปข้อที่2นะลูกนะ ข้อที่2จากรูปเป็นรูปถุง เป็นรูปถุง มี2คำเหมือนเดิมค่ะคำไหนออกเสียงว่าถุงนักเรียนเขียนคำนั้นลงไปในข้อที่2ข้อที่3อันนี้นะคะรูปเป็นกระป๋องที่บุบ คุณครูอยากให้นักเรียนเลือกคำว่าบุบนะคะคำว่าบุบ คำไหนออกเสียงว่าบุบนักเรียนเลือกคำนั้นค่ะ เลือกผิดไม่เป็นไรนะคะคุณครูจะได้รู้ว่านักเรียน เรื่องตัวสะกดเนี่ยนักเรียนได้มากน้อยแค่ไหน นะคะนักเรียนลองทำด้วยตนเองก่อน ต่อมา ข้อที่4นะคะ เป็นรูปคุกนะคะคุกก็คือที่สำหรับขังนักโทษอันไหนออกเสียงว่าคุก นะคะคุก นักเรียนเขียนคำนั้นลงในข้อที่4ค่ะ ต่อมาข้อที่5นะคะเป็นรูปของ ปลาชนิดหนึ่ง ใครรู้บ้างคะว่านี้คือปลาอะไรเอ่ย อันนี้เราเรียกว่าปลาดุกนะคะ มี2คำค่ะนักเรียนมี2คำเป็นคำสองพยางค์นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าคำด้านหน้าเนี่ยเขียนเหมือนกันเลยปลอาปลานะคะ ส่วนด้านหลังแตกต่างกันที่ตัวสะกด อันไหนออกเสียงว่าปลาดุก นะคะปลาดุก ข้อที่6นะคะเริ่มเป็นสระอูแล้วนะคะข้อที่6เป็นรูปดูดนะคะกำลังดูดน้ำคำไหนออกเสียงว่าดูด ดูด นักเรียนเลือกคำนั้นค่ะ ต่อมาข้อที่7นะคะ ให้เลือกคำว่าลูก ลูก มี2คำเหมือนเดิมค่ะเลือก1คำที่ออกเสียงว่าลูกนะคะแตกต่างกันที่ตัวสะกด นักเรียนลองออกเสียงตัวสะกด วิธีการที่นักเรียนจะเลือกนะคะนักเรียนต้องลองสะกดคำทั้งสองคำนะคะคำไหนออกเสียงตรงกับที่คุณครูพูดนักเรียนเลือกคำนั้น ครูไปข้อที่8นะคะ ข้อที่8ให้เลือกคำว่าพูด คำว่าพูด ต่อมาข้อที่9นะคะให้เลือกคำว่าผูก ผูก และสุดท้ายข้อที่10นะคะ จากรูปเป็นรูปกระดูกนะคะ คำสองพยางค์เหมือนกันแต่ว่าคำด้านหน้าคุณครูให้มาเหมือนกันเลยออกเสียงว่ากรอะกะนะคะกรอะกะ กะ ดูกนะคะแตกต่างกันที่ตัวสะกดด้านหลังสุด อันไหนออกเสียงว่ากระดูกนักเรียนเลือกคำนั้นค่ะ เอาละค่ะเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไป เราไปดูเฉลยกันนักเรียนตรวจนะคะ ถ้าข้อไหนนักเรียนผิดนักเรียนก็แก้ให้ถูกต้องนะคะตรวจไปเลยข้อไหนถูกตรวจใช้เครื่องหมายถูกข้อไหนผิดกากบาทผิดและเลือกคำที่ถูกต้องมาใส่นะคะเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ มาดูเฉลยนะคะเริ่มจากข้อที่1คำว่ายุง คำว่ายุงคำที่ถูกต้องคือยออุงอยุง ยออุงอยุงนะคะจะเป็นในช่องสีเหลือง ใครเขียนถูกต้องตรวจไปเลยค่ะเครื่องหมายถูกนะคะต้องเป็นงองูสะกด ต่อมาข้อที่2คำว่าถุงคำว่าถุงคุณครูให้ตัวสะกดมาเหมือนกันเลยเป็นงองูสะกดเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันที่พยัญชนะต้นคำว่าถุงต้องใช้ถอถุงนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จะอยู่ในกรอบสีฟ้านะคะเป็นคำสีฟ้า สะกดว่าถออุงอถุงใช้ถอถุงนะลูกถออุงอถุง ใครถูกตรวจถูกใครผิดนะคะเขียนกากบาทแล้วเขียนคำที่ถูกต้องตามหลังไปด้วย ข้อที่3คำว่าบุบ คำว่าบุบ ต้องใช้ บอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะจะอยู่ในกรอบสีเหลืองค่ะคำที่ถูกต้องบออุบอบุบ บออุบอบุบ นะคะ สีเหลืองค่ะใครถูกตัวถูกใครผิด เขียนผิดแล้วแก้ไขคำที่ถูกต้องลงไป ใครไม่ทันนักเรียนกดสต็อปนะคะข้อที่4คำว่าคุก คำว่าคุกคำที่ถูกต้องต้องใช้กอไก่เป็นตัวสะกด สะกดคำนี้นะคะก็จะได้ว่าคออุกอคุกอยู่ในคำที่อยู่ในกรอบสีเหลืองนะคะคออุกอคุก ใครเขียนกอไก่สะกดถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อที่5ปลาดุก คำว่าดุกต้องใช้กอไก่เป็นตัวสะกดดออุกอดุกนะคะข้อนี้คำตอบก็คืออยู่ในกรอบสีฟ้านะคะคำตอบอยู่ในกรอบสีฟ้าปลาดุก ต่อมาข้อที่6คำว่าดูดคำว่าดูดสะกดว่าดออูดอดูดดออูดอดูดนะคะอยู่ในกรอบสีเหลืองนะคะต้องใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะถึงจะออกเสียงว่าดูด ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะคำว่าลูกคำว่าลูกต้องใช้กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะลออูกอลูกนะคะในกรอบสีฟ้าคือคำที่ถูกต้องลออูกอลูก ต่อมาข้อ 8 คำว่าพูด คำว่าพูดคำที่ถูกต้องนะคะก็คือคำในกรอบสีเหลืองสะกดว่าพออูดอพูดพออูดอพูดนะคะต้องใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกด ต่อมาค่ะข้อที่ 9 คำว่าผูก ข้อนี้นะคะสังเกตตัวสะกดดูคุณครูให้มาเป็นกอไก่เหมือนกันเลยตัวสะกดนะคะคือตัวด้านหลังเป็นกอไก่เหมือนกันสระเหมือนกันแตกต่างกันที่พยัญชนะต้นคำว่าผูกนะคะครูออกเสียงเป็นเสียงผอเพราะฉะนั้นเวลาเขียนพยัญชนะต้นต้องเป็นผอพึ่งถึงจะถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำว่าผูกต้องใช้ผอพึ่งก็คือคำในกรอบสีเหลือง สะกดว่าผออูกอผูกผออูกอผูก ในกรอบสีเหลืองนะคะ และสุดท้ายคำที่ 10 กระดูก กระมีมาเหมือนกันเลยค่ะกรออะกะ ต่างกันที่คำว่าดูกคำว่าดูกที่ถูกต้องต้องใช้กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะซึ่งอยู่ในกรอบสีฟ้า สะกดคำนี้ได้ว่ากรออะกะดออูกอดูกกระดูก นะคะในกรอบสีฟ้าเอาละค่ะตรวจมานะคะนักเรียนลองนับข้อที่ถูกต้องแล้วก็ใส่คะแนนของตนเองไว้นะคะ การบ้านนะคะให้นักเรียนทำต่อในเล่มฉลาดนะคะเล่มนี้ หน้าที่ 35 ถึง 40 นะคะเป็นเรื่องของสระอุกับสระอูนะคะระหว่างที่นักเรียนเขียนนะคะนักเรียนก็ฝึกอ่านไปด้วยนะคะถ้าเขียนวันนี้ไม่เสร็จก็เอาไว้ทำพรุ่งนี้บ้างก็ได้นะคะค่อยๆทำไป เขียนไปสะกดไปอ่านไปนะคะนักเรียนถึงจะสามารถอ่านได้แต่ถ้านักเรียนเขียนอย่างเดียวไม่ฝึกอ่านเลย นักเรียนจะอ่านไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นฝึกอ่านไปด้วย เอาละค่ะวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ